ผู้ชมฮะมีงานบวชงานหนึ่งที่ลพบุรีจัดงานใหญ่โตเลยมีโต๊ะจีนเต็มไปหมดเลยทีเดียวฮะแต่จู่ๆทุกคนต้องผวาเลยทีเดียวเพราะว่ามีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งเมาแล้วขับรถเก๋งชนดะเข้ามาอุยชาวบ้านนี่วิ่งหนีกันกระเจิงเลยทีเดียวชาวบ้านบางส่วนนะฮะพอเห็นรถหยุดนิ่งแล้วเนี่ยถึงขนาดเอาก้อนหินเนี่ยไปปากระจกหน้ารถแล้วก็ลากคนขับเนี่ยออกมารุมประชาทัณฑ์เลยทีเดียวฮะ โอ้โหนี่ตำรวจต้องหิ้วปีกออกไปเลยนะฮะนายวีรชัยอายุ สี่สิบแปด ครับเมาแอเลยทีเดียวนะครับถูกรุมสกรรมนะครับคอตกในตาลอยเลยทีเดียวครับถูกตำรวจสภ.โคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับก็หิ้วปีกออกมาครับคือชาวบ้านเนี่ยนะฮะเขาอยู่ในอารมณ์เกรี้ยวกราดเลยทีเดียวถ้าปล่อยอยู่ตรงนั้นอีกสักพักหนึ่งเนี่ยอาจจะถูกกระทืบตายได้เหมือนกันครับ เรื่องของเรื่องนะครับมันเกิดจากเมื่อคืนตอนประมาณสามทุ่มครึ่งคุณผู้ชมฮะที่วัดสะพานนาคตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีก็มีงานบวชนาคอยู่งานหนึ่งแขกเหรื่อเต็มงานเลยทีเดียวครับเป็นร้อยๆคนก็กำลังนั่งกินดื่มโต๊ะจีนกันครับแถวแถวตรงข้างๆศาลาการประเรียนในวัดครับจู่ๆครับนายวีรชัยก็ขับรถโตโยต้าแคมรี่ฮะสีบอลทองคันนี้เนี่ย พุ่งเข้ามาเลยครับชาวบ้านนี่ผวากันเลยทีเดียวฮะเพราะว่านั่งกินโต๊ะจีนกันอยู่เนี่ยข้าวของพังระเนระนาดไปหมดเลย แล้วพอชนเสร็จเนี่ยแทนที่จะหยุดใช่ไหมปรากฏว่าวีรชัยเนี่ยถอยรถกลับมาอีกแล้วก็ไปชนรถมอเตอร์ไซค์พังเสียหายไปอีกสามคัน เนี่ยฮะคุณผู้ชมชาวบ้านอยู่ในงานเนี่ยก็เลยช่วยกันจับตัวนายวีรชัยออกมาฮะ คือนั่งอยู่ในรถใช่ไหมออกมาไงอย่างที่เล่าไปครับเอาก้อนหินเนี่ยไปทุบกระจกหน้ารถแล้วก็ลากตัวออกมาเลยฮะรุมประชาทัณฑ์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี้สะบักสะบอมเลือดท่วมตัวเลยทีเดียวครับ เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับมีคนบาดเจ็บทั้งหมดยี่สิบคนในจำนวนนี้ห้าคนเนี่ยยังต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเลยนะครับส่วนที่เหลือบาดเจ็บเล็กน้อยก็ไปหาหมอทำแผลหมอก็ให้กลับบ้านได้ตามปกติแล้วนะฮะนอกจากนี้ความเสียหายที่มีกับโต๊ะจีนครับโต๊ะจีนเสียหายไปสิบเอ็ดชุดเนี่ยมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย และก็หลอดไฟประดับงานอีกจำนวนหนึ่งนะฮะ คุณผู้ชมตอนแรกที่หลายคนเห็นนะฮะนายวีรชัยเนี่ยใส่ชุดสีเขียวขี้ม้าถามว่าเป็นทหารหรือเปล่าไปตรวจสอบมาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะไม่ได้เป็นทหารเพียงแต่ว่าเป็นลูกจ้างประจำของหน่วยงานทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรีฮะ คนรู้จักนายวีรชัยเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าไอ้วีรชัยคนนี้มันเป็นคนอารมณ์ร้อนเวลาเมาเนี่ยชอบหาเรื่องชาวบ้านไปทั่วเลยทีเดียวครับ
มันขับรถเข้ามาขับรถเข้ามาชนโต๊ะแรกนี่เลย แล้วมีคนเจ็บนอนเลยคืออาผมเอง แล้วจากนั้นก็เกิดการชุลมุนก็จะหยุดรถ หยุดรถทุบยังไงกระจกก็ไม่แตกผมก็เลยตัดสินใจกระโดดขึ้นไปหน้ารถกระโดดถีบกระจกหน้า มันก็เลยขี่เข้ามาบวกเพราะมาเบรกอยู่ตรงนี้ได้มันจะมีป้ายอยู่ข้างหน้าใช่ปะละตั้งแต่ป้ายเข้ามาตรงโต๊ะจีนทั้งหมดเลยถ้าผมไม่เบรกไว้อะมันอาจจะเข้ามาถึงยันนี่ได้ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าในรถมีมีดกับปืนด้วย ผมก็ไม่รู้มันจะกวาดยิงหรือเปล่า
ขณะที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาก็ยังไม่เบรก
ไม่เบรกครับ
ไม่เบรกแล้วเราทำไง
ผมก็เข้าชาร์จกันเลยคนในงานก็ช่วยกันเบรก เขาเอาเขาลงรถมาเขาบอกเขาทำอะไรผิด ยังไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โห ถูกจับมาลุมประชาทัณฑ์ลุมสกรรมแล้วยังถามชาวบ้านบอกว่าผมทำอะไรผิด
โอ้โฮ
ไม่รู้ตัวจริงๆฮะคุณผู้ชมฮะแล้วบอกว่าในรถเนี่ยมีปืนมีมีดด้วยทีเดียวฮะที่บอกไม่ไม่รู้ตัวเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพี่แกเมาหนักฮะตำรวจจับไปเป่าแอลกอฮอล์ฮะปรากฏว่าสูงไปถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
นี่เมาไปเยอะเลยทีเดียวนะ
เกินเกณฑ์เยอะ
ปกติกฎหมายบอกว่าห้ามเกินเท่าไหร่ห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ห้าสิบ ค่ะ
นี่หนึ่งร้อยหกสิบแปดครับก็เลยแจ้งข้อหาเมาและขับครับส่วนข้อหาอื่นๆน่ะเดี๋ยวรอผู้เสียหายแจ้งความแล้วก็อาจจะมีการแจ้งข้อหากันเพิ่มเติมเนี่ยแหละฮะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง